อังคารนะเวลาที่จะขอพรจากเทวดาประจำวันเกิดของตัวเองเนี่ย มันต้องมาแกะนะต้องมาสืบทราบต้องมาดูก่อนว่าคุณสมบัติพื้นฐานของเราเนี่ยมันเป็นอย่างไรเรื่องใดที่เรายังขาดตกบกพร่องแล้วก็ขอให้มีเข้ามาเรื่องใดที่เป็นปัญหาขอให้ขอออกไปเรื่องใดที่เป็นโอกาสที่จะคว้ามาได้ก็ขอให้ได้ท่วมท้นถูกต้องปะถ้าอย่างนั้นเริ่มนะ วันอังคารเนี่ยนะ ลักษณะของ วาสนาชะตาชีวิตเนี่ย มันจะได้ดิบได้ดีเพราะคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ อาจารย์ให้มากกว่าครึ่งแล้วกัน นะบางครั้งบอกโอ้เราก็เหมือนกับว่าทำหน้าที่ของตัวเองไปอย่างนั้นแหละแต่สิ่งที่จะทำให้เรารุ่งเรืองขึ้นมาได้เนี่ยนะ อาจารย์ตีเป็น ตีครึ่งหนึ่งผู้ใหญ่อะ อีกครึ่งหนึ่งคู่ครองก็มีผลนะวันอังคารบอกโอ้โห ทำไมชีวิตของเรา มันเหมือนเป็นเด็กตลอดเวลาเลย ทำไมชีวิตคนวันอังคารมีความเป็นเด็กตลอดเวลาหนึ่ง ความร่าเริงแจ่มใสมากที่สุดในบรรดา7วัน คือไม่ว่าอายุเท่าไหร่แต่คนอังคารสังเกตดูจะดูเด็กอยู่เสมอ จะดูแบบอ่อนเยาว์ร่าเริงซุกซนนะ คือแต่เด็กแต่เล็กนี่ก็ซุกซนมาตลอดนะ ที่ว่ามีแผลตามตัวเนี่ยอังคารแน่นอนแล้วก็พอโตมาก็มีความร่าเริงดังนั้นไอ้ความแบบสนุกสนานร่าเริงเฮฮาเนี่ยทำให้คนวันอังคารเนี่ย เหมือนกับว่ามี เขาเรียกนะระบบของร่างกายที่มันดูอ่อนเยาว์มากกว่าชาวบ้านเขา ทีนี้ด้วยความที่เป็นเด็กซุกซนนะ อารมณ์แจ่มใส คนก็รักง่ายผู้ใหญ่ก็เมตตาง่ายคนที่เป็นคนรักวันอังคารเนี่ยนะ ถ้ามีแฟนวันอังคารแล้วจะรักจะหึงจะหวงมากเพราะอะไร น่าเป็นห่วง <laughs> คือ คนเราอะเวลารักกันพวกเรา ส่วนหนึ่งก็เป็นความรักความผูกพันเนาะ ความรู้สึกดีต่อกันเนาะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็เป็นความเป็นห่วงคนวันอังคารเนี่ยชอบทำตัวให้แฟนเป็นห่วง คือไม่ใช่ไปทำอะไรไม่ดีแต่ว่าหมายถึงว่า เวลาที่เราอะเป็นคนรักคนวันอังคารเราจะรู้สึกว่ากลัวว่าเขาจะไปมีน้ำใจกับใครพร่ำเพรื่อจนถูกหลอกกลัวว่าความ จริงใจเกินไปความ ไม่ค่อยระมัดระวังคนวันอังคารจะทำให้เสียรู้คนทำนองนี้ดังนั้นคนวันอังคารนะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะจะพูดว่าข้อแรกเลยถ้าเราจะขอพรจากเทวดาประจำวันเกิดโดยใช้ผ้ายันเทวดาประจำวันเกิดคนวันอังคารสีชมพูแบบนี้ให้เราแตะหน้าผากแล้วก็ขอให้เราเนี่ยมีความยั้งคิดที่จะไปทำอะไรแบบประมาทเลินเล่อคือขอให้ตนเองไม่ประมาทเพราะเราจะบอกให้ สิ่งที่เป็นอันตรายรอบด้านเรามันมีมากมายรอคอยเราอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่ประมาทสักข้อหนึ่งใช่ไหมอังคารถ้าตัวเราอะไม่ประมาทสักข้อหนึ่งยังคิดยังทำข้อหนึ่งไอ้เรื่องภัยต่างๆมันก็เข้ามายากเพราะเรามีสติเราคอยกลั่นกรองเราไม่ใช่ว่าอะไรยังไงกับใครเราก็มีน้ำใจไปหมดเลยเปื่อยไว้ใจคนเรื่อยเปื่อยเล่าอะไรเขาฟังไปหมดเราไม่เอาอย่างนั้นใช่ไหมเราขอพรท่านให้เรามีความหนักแน่นแบบนั้นแล้วคนวันอังคารเนี่ยสิ่งที่จะต้องรู้ต้องระวังคือ เวลาที่ตัวเองเนี่ย จะเสียรู้คนเนี่ย เพศตรงข้ามเนี่ย คืออาจารย์ใช้ว่าเพศตรงข้ามเนี่ยที่ยุคนี้สมัยนี้หมายถึงว่าเพศที่เรามีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นหลงรักหลงชอบได้เพศใดก็แล้วแต่ อาจจะทำความเสียหายให้เราได้นะ นั้นระวังให้ดีหมายถึงว่าใครที่นอกเหนือจากคนรักเราอ่ะแล้วมาหยั่วยวนมาทำอะไรแปลกๆให้เรามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะหลงผิดได้ง่ายนะชักจูงเราได้ง่ายส่วนหนึ่งความมีน้ำใจคนอังคารส่วนหนึ่งก็คือเป็นหลงรักเขาง่ายจริงหรือไม่จริงหรือไม่คนอังคารเป็นคนแบบเจ้าสำราญสนุกสนานนั้นก็ต้องระมัดระวังดังนั้นเวลาที่จะขอพรท่านเนี่ยขอพรเทวดาประจำวันเกิดนะเวลาที่เทวดาประจำวันเกิดเนี่ยท่านจะให้พรเราอ่ะหนึ่งเราผ้ายันผืนนี้เนี่ยแตะหน้าผากเราเราขอให้สิ่งที่ไม่ดีออกไปคนไม่ดีออกไปนี่ขอกันเลยสองขอให้ พรที่ดีๆแต่ครั้งที่สองเนี่ยขอพรแล้วผู้หลักผู้ใหญ่คนรักที่อุปถัมภ์นะสิ่งที่เป็นความจริงใจของเราขอให้มันออกดอกออกผลเป็นเงินเป็นทองเป็นความมั่นคงของชีวิตเวลาที่จะขอพรเนี่ยให้ว่าคาถา8ครั้งตามพลังวันของวันอังคารมีคาถาอยู่บนผ้ายันเสร็จสรรพเลยนะนั้นผ้ายันเทวดาประจำวันเกิดเนี่ย ใช้แต่หนึ่งครั้งเพื่ออะไรขอสิ่งไม่ดีคนไม่ดีออกไปแต่ครั้งที่สองขอสิ่งที่ดีโชคลาภเงินทองให้เข้ามาทำแบบนี้นะแล้ววันอังคารเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสุขมีความสำเร็จไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่เงินมีทองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนี่คือพรของคนวันอังคาร